นี่คือแม่น้ำโขงนะครับ ทางมุกดาหารนะครับ ถัดจากนั้นก็เป็นของสปป.ลาวนะฮะ บรรยากาศครึ้มๆนะครับในช่วงนี้เนาะนะครับ นะสวัสดีทุกท่านด้วยเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์ป๊อปปี้ครับ ก็มา รับชมบรรยากาศดีๆนะครับในช่วงนี้เนาะ นะครับ ก็พาทุกท่านไป
เลาะตลาดมาแล้วแล้วก็พามาชม บรรยากาศดีๆนะครับเนาะนะครับ
พาทุกท่านเข้ามารับชมกันนะฮะ ตรงนี้ก็คือ ตรงนี้นะฮะก็คือเรือนะครับที่จอดอยู่นะฮะ บรรยากาศดีมากนะฮะช่วงนี้ฮะพามาชมเรือ กันเลยเนาะอันนี้เรือสองลำนะครับลำยาวเลยเรือยาวนะครับ ที่ตรงนั้นคือน่าจะเป็นที่พักเรือหรือเปล่าเนาะ ส่วนใครที่รู้ก็เมนมาด้วยเนาะว่าน่าจะใช่ที่พักเรือหรือเปล่าที่ รอเรือหรือเปล่านะครับรอ เรือมารับหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่นะครับพามาชม นะครับ บรรยากาศดีๆ นะครับพาทุกท่านมานะครับรับชมบรรยากาศเอา บรรยากาศดีๆมาให้ทุกท่านได้ดูครับผม เดี๋ยวสักพักก็จะได้ขึ้นข้างบนแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านนะฮะโอเคฮะ ขึ้นข้างบนฮะ นี่นะฮะ อันนี้คือบรรยากาศทั้งหมดเลยนะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้ฮะ